สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้พอกับช่องพ่อใหญ่ขี konpataiban วันนี้ไม่ได้เข้าสวนมันนะครับ แต่วันนี้จะมาเอา ล้อรถไถไปเปลี่ยนยางข้างใน นะครับ ใส่บรรทุกมันหลายพี่น้อง เริ่มเติมล่ม นะครับบัดใส่อ่า มันจนเต็มรถ อันนี้หมุนมัน อ่าหัวจุกหลุดเข้าทางในนะครับสงสัยจะได้เปลี่ยนยางในพร้อมพละ นะครับก็เลย อ่า ถือว่าเปลี่ยน ออกก่อนนะครับผมใส่ อ่าแม่แรงของรถปิกอัพ มาค้ำขึ้นบ่มีบ่ได้เชื่อม แนวค้ำคือเพิ่นนะครับ ก็เลยใส่แม่แรงตัวนี้ บ่แม่นสร้างหรือเฮ็ดบ่ไหวพี่น้อง เอากองไว้นี่ก่อนครับบัดละเข้ามาก็จะยึดใส่เลย ตัวนี้อยู่ตรงไหนเนาะ ด้านล่าง อ่ะด้านล่าง หนักจะน้อยครับ ใส่กุญแจสองตัว ใช้กุญแจสองตัวประแจ ไม่ใช่กุญแจประแจ ใช้ประแจสองตัวถึงจะเอาอยู่ ทีนี้ก็มายก หมุนขึ้น เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวก็ดึงออกขึ้นรถไปเลย